กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ เกม ไลน์เกมเศรษฐีเนาะก็มากับอีเวนต์ล่าสุดเนาะสกาสกาเลตเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเข้ามาในกิจกรรมกันเลยเนาะความสามารถของหล่อนก็เป็น เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉัน อัญเชิญสัตว์เลี้ยงทหาร สัตว์เลี้ยงที่ถูกอัญเชิญจะเคลื่อนที่ไปยังด้านหน้าหนึ่งช่องและติดตามติดตัวละคร หากตัวละครเคลื่อนย้าย จะ หายไปหลังจากใช้ skill สัตว์เลี้ยงมาตก เมื่อตกพื้นที่ว่างหรือพื้นที่ของฉันสร้างแลนด์มาร์คป้ายสีสองครั้ง ไม่ใช้ skill สัตว์เลี้ยงเมื่อมาตกจุดท่องเที่ยวหรือจุดพิเศษ เมื่อสร้างแลนด์มาร์ค ด้วยสัตว์ skill สัตว์เลี้ยงเปิดการก่อ skill ที่เปิดใช้งานการก่อสร้างอัตโนมัติและไม่เสร็จและโดยตรงไม่แสดงผล อ๋อ คือถ้าไอสัตว์เลี้ยงนี้สร้างอ่ะ ไอพวกดูดหรือว่าก่อสร้างอัตโนมัติ อะไร skill ก็ตามให้มันแบบเกี่ยวกับการก่อสร้างอัตโนมัติ หรือโดยตรงเนี่ยมันจะไม่ออกนั่นเองเนาะ เหมือนกับ เหมือนกับนาโอมิอ่ะแบบเราไปสร้างตรงจุดสตาร์ทแบบนี้มันไม่ดูดให้มันต้องตกหรือก่อสร้างโดยตรงเท่านั้นเนาะ อ่าคร่าวๆคิดว่าน่าจะเป็นแบบตกเมืองหรือสร้าง land ของฉันปั๊บก็จะมีอัญเชิญไอ้ไอ้การ์ดเนี่ยออกมาเนาะ โดยถ้าสมมุติเราทอยสอง ถ้าสมมุติเราทอย อ๋อคือถ้าตัวเราอะไป เคลื่อนย้ายไปจาก ห่างเคลื่อนย้ายหายไปจากหายไปหลังจาก ใช้ skill หลังจากใช้ skill สัตว์เลี้ยงมาตก คือยังไงวะไม่ค่อยเข้าใจไงไม่รู้ อ่าข้ามไปก่อน แล้วก็เมื่อเริ่ม turn รับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างอาคารทั้งหมดคืน เมื่อตก แลนด์มาร์คบัตรเชิญเนาะไม่ติดบวกทีละสิบแล้วก็ถูกกักขังแล้วก็ตกลงมาปล่อยรู้สึกว่านี้จะเป็นความสามารถของ เอ่อบัตรเชิญกักขังมั้งใช่ไหม บัตรเชิญปาร์ตี้กักขังอ่ะ อ๋อแล้วก็ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะหล่อนมาหลายๆตัวเลยเนาะ มาเป็นทางด้านไวนาเดียแล้วก็นาวาเลนไทน์นาโอมินะสำหรับใครที่ไม่มีชาละวัน อันนี้ก็มาแทนได้อยู่นะผมก็มีนะตัวเนี้ย แต่ว่า ถ้าเกิดคุณไม่มีปัญญาตัวนี้จะเล่นยากเนาะผมบอกไว้ก่อนเนาะ แล้วก็การตามหานะมาดูกันโอ้โห ไม่มันเป็นแถบเลยดูดิ ที่ตามหาโคตรเยอะเลยนะตัวใหม่ถามว่า ความสามารถนะเอาพูดตรงๆก็ น่าสนใจนะ แบบว่าเมื่อเราทอยไป แล้วก็สัตว์เลี้ยงมันก็จะตามมาหนึ่งช่อง พอมันตกพอมันมาถึงช่องว่างแบบนี้ก็สร้างเป็นแลนอัตโนมัติให้เราหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นแลนของฝั่งตรงข้ามก็ป้ายสี แต่มันจะไม่ใช่ skill ของสัตว์เลี้ยงเมื่อตกพื้นที่พิเศษหรือจุดท่องเที่ยว แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าสัตว์เลี้ยงมันจะหายไปได้ยังไงนะ อันนี้ก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจเนาะ งงแหละ ไม่ใช่ไม่เข้าใจ งงเลยแหละ แล้วก็มีน้องนาเดียผมงอก มีนาโอมิ วิธีการตามหาก็เก็บทหารหนึ่งทหารสอง อย่างละสองใบ แล้วก็เก็บ ต่างหูหนึ่งต่างหูสองอย่างละสองใบ เพื่อแลกเป็น S ลูกบาศก์เลือกแบบ S เนาะ ซึ่งคุณสามารถเอาไปเลือก อ่า จะเลือกเป็นชุดของสกาเลตหรือว่า หมีนาโอมิ หรือว่าเป็นกุญแจของ ไวนาเดียเนาะ แล้วก็ เก็บการ์ด A บวกอย่างละหนึ่งเนาะ A บวกหนึ่ง A บวกสอง A บวกสาม อย่างละหนึ่ง แล้วก็ถ้าเก็บ S สี่อันแลกไปได้ จะได้ จะสามารถแลกไว้นาเดียได้ ห้าอันก็ สกาเลตหรือนาโอมิตัวใดตัวหนึ่งเนาะ คือพูดง่ายๆคือถ้าคุณต้องการจะปิดสกาเลตหรือนาโอมิต้องเก็บห้าให้ ต้องเก็บไอ้ลูกบาศก์นี้ให้ครบห้าลูก จะเป็นไอ้ไว้นาเดียเนี่ยสี่พอเนาะ อืม ส่วนตัวผมว่ายากนะ ไม่รู้ว่ามาเป็นแบบไหนนะเว้น มาเป็นแพ็คสุ่มด้วยนะ ไม่ได้มาเป็นแบบกุญแจ มันเลหลังน้อยไปนะ ผมว่าถ้ามันเลสักห้าตัวนี้น่าทำนะผมว่า แต่นี้มาสามตัวแล้วดูแต่เก็บ S สี่อัน ใจร้ายไปปะ แล้ว S รู้สึกว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมเข้ามาในเกมนะ มาแบบ อืม ล็อกยังไงให้รู้ว่าล็อกอะแบบ อ่า ทหาร ทหารหมายเลขหนึ่ง หนึ่งถึงสามใบ โอ้ มันมาขายเลย นี่ฮะ ทหาร ทหาร เอ หนึ่ง หนึ่งถึงสามใบแบบสุ่มเนาะ บอกเลยว่ายากแน่นอนเนาะ อ๋อ แล้วถ้าเกิด มี มีเมื่อกี้ไปลืมให้ดูเนาะ มีนี้ด้วยเนาะ ถ้าเกิดเก็บ S ชุด S อีกชุดหนึ่ง แล้วก็ได้ แล้วก็ Queen Scarlet เนี่ย จะได้อันนี้เนาะ อัญมณีผลึกสกาเลตเนาะ เดี๋ยวความสามารถเดี๋ยวไปดูให้ก็ได้เนาะ ปุ๊บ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  เนี่ยนี่หากตัวละครเคลื่อนย้าย จะหายไปหลังจากใช้ skill อ๋อ ผมคิดว่าน่าจะแบบทอยไปหนึ่งครั้ง สมมุติ double สิบสองไปอย่างเงี้ย เราก็เราก็ทอยสิบสองไป แล้วก็ไอตัวเนี้ยก็จะเคลื่อนที่ไปหนึ่งช่อง ปึ้ง ถ้าเป็นพื้นที่ว่างก็สร้าง landmark ถ้าเป็นพื้นที่ว่างหรือพื้นที่ก็สร้าง landmark ตูม และเป็นแบบอ่า แต่ถ้าเป็นเมืองฝ่ายตรงข้ามเป็น landmark ฝ่ายตรงข้าม ป้ายสี่สอง turn หลังจากนั้นก็จะหายไปเนาะ อะไรแบบนั้นแหละผมคิดว่านะ แล้วก็เวลาเราสร้างแลนด์มาร์คเนี่ย skill เกี่ยวกับการก่อสร้างโดยตรงอัตโนมัติของเรานะ ของเราจะไม่แสดงผล และเป็นของฝ่ายตรงข้ามยังแสดงผล เช่น เรา เอ่อ ไอสัตว์เลี้ยงเราไปตกพื้นที่ว่างตู้มสร้างเป็นแลนด์มาร์ค แลนด์ผุดขึ้นมาก็ยังได้เนาะ ของฝั่งตรงข้ามไง แต่อันนี้มันหมายถึงก่อสร้างโดยตรงและอัตโนมัติของฉันของตัวเราจะไม่แสดงผลเนาะ แล้วก็เป็นบัตรเชิญ บัตรเชิญกักขัง ปั๊บ ของควีนสกาเลตเป็นเป็น เป็นเป็นยานบวก ดูดนั่นเองเนาะ โอ้ความสามารถตอนมี ผมว่าตอนมี buff หล่อนน่าจะโหดน่าดูเนาะ เพราะว่าไม่ต้องใส่เป็น ไม่ต้องใส่ดูด ไม่ต้องใส่กัก ไม่ต้องแบบใส่บัตรเชิญ ไม่ต้องใส่เป็นยาน เพราะว่ามันมีให้ครบในตัวเลยเนาะ ก็คือ buff ก่อสร้างสามหลังห้าสิบย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนไม่ติดบวกสิบ ตกแลนด์มาร์คของฉัน หรือก่อสร้างโดยตรงนะฮะ อันนี้ฮะ มันจะไปคอม skin เนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกันเนาะ ก็คือถ้าเกิดเราไอ skin สัตว์เลี้ยงติด มันจะไม่ดูดให้เนาะ เพราะว่า มันบอกว่า skill ก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงและอัตโนมัติจะไม่แสดงผลเนาะ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงหน้าหลังสี่ช่อง น่าจะเป็นแบบ คล้ายๆดูดกรงแดงอะไรแบบนี้มั้ง แต่นี้มันเป็นดูดแบบดูดเพิ่มค่าผ่านทางไง ก็ เป็นความสามารถเหมือนเอาความสามารถนาโอมิมาแบบแปลงนิดๆหน่อยๆ อันนี้ นาโอมิไปจัดโอลิมปิกใช่ไหม อันนี้ตกเมืองแล้วดูด ดูดเสร็จ หกสิบห้า ค่าผ่านทางแพงขึ้นก็จะเป็นติดมะนาวเน่านั่นเองเนาะ คูณสอง คูณสี่ คูณหก ไปเรื่อยๆเนาะ คูณสอง สี่ แปด สิบหก เนาะ แล้วก็นาโอมิ buff ก็เป็นแปน teleport เนาะ ไว้นาเดียก็เป็นบอลทอง แล้วก็โดน แลนผุดนั่นแหละเออ โดนดักวิก ถือว่าควีนสกาเลตนะ เป็นตัวที่ ถ้าไม่มี buff ถ้ายังมี buff นะ ผมว่าโหดนะ ผมว่าโหด เพราะมันประหยัดช่องจี้ไปสามช่องเนาะ คุณใส่หมวกกำแพงเหล็ก อ่า รองเท้าโล่ แล้วก็ อะไรอีกดีอะ อาจจะเอาแปนมาซ้ำอีกอันหนึ่งก็ได้เป็นแปน Dimension เผื่อมันไม่ติดเนาะ หรือจะหาเป็นหมีมาใส่หมีไข่ทาโร่รักแบร์อะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าเนื่องจากตัวมันค่อนข้างเมืองถูกนะ เห็นดูดีๆนะครับ เนาะ เพราะเนื่องจากมันไม่มี เพราะเนื่องจากเอ่อแปนยานของมันไม่มีล็อกค่าผ่านทางเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะถูก เพราะฉะนั้นต้องเอาหมีมาช่วยหน่อยผมว่า แต่พอไม่มี buff แล้วเนี่ยผมว่า ตัวมันยังอยู่ในระดับ ถ้าเทียบนะมันจะมี S บวก S A บวก A เนี่ยผมว่าให้อยู่ประมาณ A ถึง A บวกนะ เพราะว่า ความสามารถมันยังค่อนข้าง ยังเอาไปทำอะไรใครไม่ได้ไม่มากนะบัตรเชิญเนี่ยผมบอกเลยว่ากว่าจะเชิญสักรอบนึงนะปวดหัว แล้วมันไม่มีไม่มี มันมีรับค่าก่อสร้างต้น turn นะ อันนี้คือข้อดีอาจจะมาใช้ทดแทนกะตกเมืองแล้วได้เงินแทนเนาะ ไออันเชิญสัตว์เลี้ยงการ์ดเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะโหดมากแค่ไหนนะเดี๋ยวก็ต้องรอดูไปสักพักเนาะแต่ส่วนตัวผมว่าให้อยู่ประมาณ A บวก A ถึง S เนาะ A บวกถึง S เนาะ ยังไม่ถึงขั้นแบบ S บวกติด top อะไรแบบนั้นทีเนาะ ผมว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น เว้นนี้ถ้า จะตามหานะผมว่าเอานาโอมิไปก็ได้นะถ้าสมมุติในกรณีที่คุณมีปัญญาแล้วเอาวาเลนไทน์นาโอมิไปนี่ดีกว่าเนาะ อันนี้คือเดี๋ยวผมให้ดูเนาะวาเลนไทน์นาโอมิ นี่ฮะวาเลนไทน์นาโอมิเนาะ เซตที่ผมจัดก็ประมาณนี้เลยเนาะ มาว่านาโอมิเนี่ยเป็นตัวที่ละลายโล่ได้ดีมากเลยเนาะ ผมว่าถ้าใครมีที่มีปัญญานะย้ำว่าต้องมีปัญญาแล้วนะเอานาโอมิไปเลยครับมันโหดมันโหดแน่นอนเนาะแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นเอ่อคนที่ไม่มีปัญญานะส่วนตัวผมว่าวันนี้ไม่น่าทำ <laughs> พูดตรงๆนะคือสามตัวเนี้ย ถ้าบัฟหมดปั๊บต้องพึ่งปัญญาล้วนๆเลยเนาะ สามตัวเนี้ยมันค่อนข้างต้องพึ่งกับปัญญาเนาะนาโอมิก็พึ่งปัญญาไว้นาเดียถ้าไม่มีปัญญาก็เละ เล่นยากสกาเลตนี่ก็ ปัญญาก็มันก็เน้นเป็นยานด้วยแหละผมว่านะตัวมันต้องใช้ปัญญาเนาะ สามตัวนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีปัญญาแนะนำว่า ข้ามได้ข้ามไปเนาะเพราะว่าตัวพวกนี้มันจะมีข้อจำกัดคือมันต้องพึ่งปัญญาเป็นหลักถ้าไม่มีปัญญาเรืออวกาศเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู ถ้าไม่มีจี้นั้นอ่ะผมว่าเล่นค่อนข้างยากเนาะโดยเฉพาะนาโอมิกับ ไอตัว นาเดียหัวงอกอ่ะนาเดียไว้นาเดีย อันนี้คืออุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศเนาะซึ่งเพิ่งมาเลยหลังไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นนับถอยหลังประมาณสามเดือนเดือนนี้ มันมาตอนประมาณปลายเดือนกรกฎาสิงหาตุลา เอ้ยสิงหากันยาตุลาประมาณ ปลายตุลาถึงต้นพฤศจิประมาณนั้นอะตุลาพฤศจิเดี๋ยวมันมาอีกรอบเนาะเพราะมันเป็นจี้ที่จำเป็นและ ยังเป็นคล้ายๆกับเมตาเออเห็นคือยังใช้ได้แทบจะทุกตัวเนาะ วันนี้ผมว่าผมข้ามเนาะเนื่องจากงบประมาณทางด้านเพชรที่มีน้อยนิดเนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือ หาตามหาเยอะมากเลยนะ ส่วนตัวผมว่ายากเนาะมาเป็นแพ็คสองร้อยด้วยนะ บอกเลยว่าสุ่มกันตาเหลือกแน่เนาะ S ห้าอันเนาะไม่ธรรมดาแน่เนาะแล้วให้เก็บทหารหนึ่ง สิบอันอะ แล้วมันล็อกแบบล็อกในร้านค้าลึกลับเลยกูบอกเลยว่าปวดหัว เฮดเอทแน่นอน เนาะ ก็ส่วนตัวถ้าเกิด ผู้เล่นใหม่เนี่ย ยังยังไม่อยากให้ทำนะรู้สึกว่ามันตัวละครพวกนี้มันยังต้องพึ่งเนาะ ตัวที่แบบอ่าแนะนำให้มีในคลังเลยก็ชาละวันเนาะ ชาละวันแบบเนี้ยไม่ต้องมีจี้เนาะมันเล่นได้ในตัวเลยเนาะ ไม่ต้องมีปัญญาแบบนี้มันก็เล่นได้เลยเนี่ยชาละวันแนะนำให้มีในรหัสเนาะ แล้วก็จี้ที่จำเป็นก็เป็นปัญญานั่นเองเนาะ ส่วนตัวละครในเว้นนี้เนี่ย มันดีนะมันดี แต่คือมันมีตัวที่ดีกว่านี้ แล้วก็ตัวมันต้องพึ่ง จี้ชิ้นนี้อย่างมากๆๆๆๆๆเลยเนาะถ้าไม่มีจี้ชิ้นนี้มันง่อย มันเหมือนดึงประสิทธิภาพลงมาเยอะเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเว้นนี้ ยังไม่มีปัญญาก็แนะนำให้ข้ามได้เนาะแต่ถ้าเกิดมีเพชรอยู่หลาย มีเพชรเยอะๆก็ลองเสี่ยงดูก็ได้แล้วก็รอปัญญามาเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คุณเนาะเพราะผมเองก็ไม่ได้เก่งเกมเศรษฐีอะไรขนาดนั้นแค่มาพูดเป็นแบบแนวทางแบบนี้เนาะ แล้วก็งบประมาณของเว้นนี้คร่าวๆนะผมว่าติดมือนะมีโอกาสติดมือนะ ไปอ่านคร่าวๆบางคนแม่งหมื่นกว่าๆก็ไม่ปิด เนาะอาจจะติดหมื่นเนาะแล้วแต่เนาะแล้วยิ่งไม่ได้มาเป็นแพ็คกุญแจด้วยนะ มันมาเป็นแพ็คเลือกไง มาเป็นแพ็คแบบนี้เดี๋ยวดูก่อนนะว่าอัตราการสุ่มมันเท่าไหร่นะ มาดูกันอัตราการสุ่มนะครับ เอาละอันนี้แพ็คห้าอันเนาะ กุญแจ S ดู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 ทหารทหารหนึ่งคิดดูว่าทหารหนึ่งมันเปอร์เซ็นต์เยอะไหมล่ะ ทหารหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทหารหนึ่ง บอกเลยว่าหากันต้าเหลือ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะทหารสองทหาร A สอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ทหารต่างหูหนึ่ง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตีว่าสามสิบไปเลย แล้วก็ต่างหูสอง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนาะโห ล็อกจัดเนาะ ล็อกจัดจัดล็อกจัดจ้านเลยเนาะ บอกเลยว่ายากครับ เนาะ บอกเลยว่าถ้าไม่ถึง แปดพัน ผมว่าอย่าสะเอะเนาะ ถ้าไม่ถึง แปดพัน ผมว่าอย่าสะเอะ เพราะว่าค่อนข้างจะนะผมว่าค่อนข้างจะเล่นยากแล้วก็มีเอ่อรับตัวละครเวอร์ชันทดลอง และจี้เครื่องรางท็อปท็อป ล็อกอินเจ็ดวันวันที่หก โอเค โอเคโอเคโอเค คร่าวๆของเวนนี้เนี่ยก็น่าจะงบประมาณ แปดพัน ขึ้นไปเนาะสำหรับใครที่ไม่มีเป็นยานอวกาศก็ไม่แนะนำให้ทำเนาะแต่ถ้าเกิดมีเพชรไปประมาณ หมื่นกว่าๆอย่างเงี้ยอ่ะ ถ้าจะทำก็ลองเสี่ยงดูเนาะแล้วก็รอเว้นเป็นยานมาเก็บรอบนึงเนาะ ค่อนข้างตัวไม่จำเป็นเกมนี้ผมว่าไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้เนาะเพราะว่าเล่นไม่ต้องเคร่งเครียดมากเนาะมันก็มีหัวร้อนแหละผมก็หัวร้อนแต่เกมแบบนี้มันเป็นเกมแบบแนวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองอ่ะเนี่ยผมนี่เล่นมาประมาณสองปีนะถึงจะมีขนาดนี้อ่ะผมก็ไม่ได้แบบรีบร้อนเติมเกมอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ เว้นนี้เนี่ย ผู้เล่นมือใหม่ ข้ามได้ก็ข้ามเนาะเพชรไม่ถึงอย่ามาแตะเนาะเดี๋ยวจะเจ็บตัวเปล่าๆเนาะสำหรับใครที่ทำเว้นเราก็ขออวยพรให้โชคดีสำหรับวันนี้บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์จ้า